เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวิต เป็นปราชญ์คิดนำวิถีชีวีใหม่ เดินสายกลางทางหมุนเวียนเปลี่ยนผันไป ภูมิคุ้มกันปกป้องภัยไทยประชา ความพอเพียงพ่อเพียรสอนเพียรสั่งสม บ่มอบรมเหตุและผลเป็นนิสัย พอประมาณในชีวิตทุกวันไป แม้โลกเปลี่ยนหมุนไวไม่เกรงกลัว ชาวโคกท่านาเพียงทั้งเหมือดแอ่ เพ่งเล็งแลศาสตร์ราชาแสงไสว ตามวิถีพอเพียงชี้นำไป ระลึกไว้เป็นแนวทางดำรงตน โรงเรียนบ้านโคกท่า บ้านนาเพียง บ้านเหมือดแอ่คุรุราษฎร์อุทิศ เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันตั้งอยู่หมู่ 11 ตำบลหนองตูม อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น วิสัยทัศน์โรงเรียน มีความมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มุ่งให้เป็นคนดี มีคุณธรรม มีความรู้ เรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยี มีความสุขในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักการออม เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนแห่งการออม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางกรรณภักดิ์ พิมพ์อ้น ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางรัชดาภรณ์ ซอสูงเนิน นางมุกดา สุกริน นางรุ่งฤดี สนอุก นางสาวสุริสา ทัพหงสา นางสาว Bussaya Sripech นางสาวกรณิกา เกิดบัณฑิต นายวิรัตน์ มหามาศ นางสาวปติยา วงศ์ไชยา นางสาวนภัสสร แก้วล้วน และนายภานุวัฒน์ โคกศรีอำนวย ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโคกท่า บ้านนาเพียง บ้านเหมือดแอกคุรุราษฎร์อุทิศ ได้มีการประกาศนโยบายน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในสถานศึกษา โดยมีวิสัยทัศน์คือ มีความมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มุ่งให้เป็นคนดี มีคุณธรรม มีความรู้ เรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยี มีความสุขในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทางโรงเรียนมีการส่งเสริมบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดทำแผน โครงการ การวางแผนการบริหารจัดการงบประมาณ และมีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา อาทิเช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ สวนเกษตร แหล่งเรียนรู้ด้านศาสตร์พระราชา วัด เทศบาลตำบล ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษา ค่ายลูกเสือแก่นนคร และสวนผักชุมชน อีกทั้งยังมีการนิเทศติดตามผลภายในอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 2 ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโคกท่า บ้านนาเพียง บ้านเหมือดแอกคุรุราษฎร์อุทิศ มีการจัดกิจกรรมด้านวิชาการที่ส่งเสริมการบูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม เช่น การเก็บข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล การปฏิบัติการทดลอง การแสดงความคิดเห็น การตอบคำถาม การนำเสนอ และมีการจัดแหล่งเรียนรู้ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา อีกทั้งยังมีการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาในด้านต่างๆ ที่มีอยู่ในสถานศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีการจัดทำแผน โครงการแนะแนว และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ครูแด และเทศบาล มีการจัดกิจกรรมแนะแนวอาชีพ และการศึกษาต่อของนักเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมลูกเสือสำรอง กิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โดยร่วมมือกับชุมชน เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมของสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านพัฒนาบุคลากรสถานศึกษา สถานศึกษามีโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อสร้างองค์ความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่าของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการประชุมอบรม ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อส่งเสริมประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียน มีการติดตามผลการดำเนินโครงการ กิจกรรม และนำผลการประเมินมาปรับปรุง พัฒนา และเผยแพร่ผลการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรสืบต่อไป ด้านที่ 5 ผลลัพธ์และภาพความสำเร็จ สถานศึกษามีคุณลักษณะของสถานศึกษาพอเพียง มีอัตลักษณ์คือ โรงเรียนแห่งการออม โดยมีการเปิดบัญชีเงินฝากกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร อย่างเป็นรูปธรรม ผู้บริหารเป็นผู้นำแบบอย่างในการพัฒนาศักยภาพของตนเอง และส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในสถานศึกษา โดยมีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการดำเนินชีวิต ตลอดจนถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจ เพื่อให้ผู้เรียนมีความสมดุลทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ที่พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง